ง แพทย์ผู้มีเสียงดนตรีในหัวใจและหลงไหลในการผ่าตัดสู่การเป็นจักษุแพทย์จิตอาสาออกตระเวนรักษาให้แก่ผู้ป่วยยากไร้ในถิ่นทุรกันดารแม้แต่พื้นที่เสี่ยงภัยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มานานกว่า ยี่สิบ ปี ลูกชายคนที่สองของครอบครัวที่พ่อตั้งความหวังให้เรียนหมอก่อนเสียชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคความยากจนของครอบครัวจนได้รับทุนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้เข้าศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ปัจจุบันก้าวขึ้นสู่ผู้จัดการศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน นายแพทย์พรเทพพงษ์ทวิกร
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รายการเราได้ต้อนรับคนเก่งและ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็คนดีด้วย
อ่า
อืม
เป็นคนที่มีจิตอาสานะฮะ เป็นคุณหมอนะครับ
อืม
ก็ที่บ้านแพ้วสมุทรสาครไม่มีใครไม่รู้จักคุณหมอพรเทพ
อ๋อครับ
อายุยังน้อยนะฮะ
ทำไมคะคุณหมอเป็นอบตเหรอ
เขาบอกว่าคุณหมอเข้าบ้านเนี่ยมีของฝากติดไม้ติดมือกลับเข้าบ้านทุกวันจริงไหมฮะ
จริงครับมีมะม่วงฝรั่งเนี่ยฮะของใน
นะ
ชาวบ้านให้มา
พื้นที่มะพร้าวด้วยนะฮะบางทีมีมะพร้าวนะครับก็เป็นความสุขลึกๆนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วของดูอาจจะมองมูลค่าอาจจะไม่มากนัก
อืม
ครับ
แต่มันมีความรู้สึกว่าเขารักเราเขาชื่นชมในสิ่งที่เราทำ
อืม อืมและ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่เป็นคุณหมอตาเนี่ยความจริงก็จะทำรายได้ได้มากกว่านี้นะฮะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
แต่อย่างที่คุณหมอบอกนะคือของแค่นี้มันมูลค่ามันไม่เยอะแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจนะฮะ
ทางจิตใจ
ถูกต้องครับ
โอ้โหคุณหมอ แบบหลงไหลการผ่าตัดจริงเหรอฮะ
จริงๆผมชอบการผ่าตัดตั้งแต่สมัยเรียนแพทย์
ชอบการผ่าตัดนะฮะ
ใช่ครับ
ใช้คำว่าชอบเลยค่ะ
ชอบเลยครับ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณหมอชอบเห็นเลือดเห็น
อ๋อไม่จริงๆก็น่ากลัวนะฮะ
แหมถามแล้วโหด
เออ
นะครับแต่ว่าตอนที่เรียนแพทย์อยู่เนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้นกับมันมากเลยเพราะว่าการผ่าตัดนี่มันเป็นอันหนึ่งที่เปลี่ยนเลยนะฮะ ผ่าเสร็จวันนี้พรุ่งนี้เช้าคนไข้มองเห็นเลยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้ารักษา
อ๋อนี่หมายถึงว่าผ่าตัดตาใช่ไหม
ผ่าตัดตาหรือผ่าตัดหลายๆอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนทันทีแต่ถ้าอายุรกรรมนี่ใช้เวลาฮะ
เออ เออใช่
จะหากินยากว่าจะเปลี่ยนแปลงนี่มันรู้สึกว่า
อืม พอจะเห็นผล
เราอาจจะมีคนใจร้อนเล็กน้อยมั้ง <laughs> คือ
อืม
คือรู้สึกว่าเออมันเห็นผลทันทีมันเป็นอย่างนี้แล้วก็สองคือเราเข้าไปในศาสตร์ที่รู้สึกว่าโอ้โหมันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาช่วยเราอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
อืม
มันก็รู้สึกว่าโอเคถ้าทำงานได้มันก็น่าจะมีความสุขสนุกนะฮะ
แล้วมันละเอียดอ่อนมากกว่าไหมครับตาผ่าตัดตากับ
อืม
ผ่าตัดตานี่ละเอียดอ่อนมากครับตอนที่ผมจำได้เลยว่าตอนที่เราเริ่มหัดเรียนหัดเรียนตาใหม่ๆนี่นะครับต้องขยับมือเป็นมิลลิเมตรนะฮะขยับแต่ละจุดเนี่ยฮะเพราะทุก
ผ่าตัดส่วนอื่นๆเนี่ย
อืม
จุดนี่เราต้องขยับ
เป็นมิลลิเมตร
ให้มา มิลลิเมตรฮะขยับมากกว่านั้น
ขยับทีมันก็เกินแล้ว
ใช่ฮะขยับเกินไปนิดเดียวก็ไปโดนส่วนอื่นๆของตำแหน่งที่ที่ไม่ควรโดนอะไรเงี้ยครับ
โอ้
อืม
อืมแต่ตอนนี้การผ่าตัดรักษาต้อกระจกนี่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะคุณหมอ
ปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ด้วยประสบการณ์ของแพทย์หลายๆท่านนะฮะก็ทำให้การสามารถผ่าตัดนี้ได้เร็วมากครับ
อื
นะครับโดยปัจจุบันนี้การผ่าตัดโดยเฉลี่ยนี่ของทีมบ้านแพ้วที่ผ่าตัดประมาณสิบสองนาทีแต่ผมเชื่อว่ามีหมอบางคนในทีมผมเองเนี่ยผ่าตัดน้อยกว่าสิบนาทีอีก
ม
อะไรเงี้ยนะครับเร็วมากครับเพราะนั้นคนไข้เนี่ยปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้การฉีดยาชาใช้แค่หยอดยาชา
อืมโอ้โห เออ
อืม
ก็สามารถผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วแล้วอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
เออถ้าเป็นต้อกระจกฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเออ
สิบนาทีก็ผ่าตัดเสร็จแล้ว
ถูกต้องฮะไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมฮะ
โดยโดยที่คุณหมอก็ไม่ได้ไม่ได้พยายามจะเร่งคือว่ามันสามารถทำได้เร็วขนาดนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะครับผมเชื่อว่ามีหมอหลายๆท่านในประเทศเนี่ยอาจจะผ่าตัดได้เร็วกว่านี้อีกด้วยซ้ำไป
อืมอืม
นะครับนะ
ทำทำไมคุณหมอถึงเลือกอวัยวะส่วนที่เฉพาะทางเป็นดวงตาล่ะคะ
ประเด็นแรกคือจริงๆผมชอบการผ่าตัดนะฮะ
การผ่าตัด
นะครับผมก็คิดว่าจะเรียนสูตินรีเวชตอนนั้นนะครับตอนที่จบมาใหม่ๆผมโอ้โหประทับใจตอนที่อยู่จุฬานี่รู้สึกว่าสูนี่ดังมากก็เลยอยากว่าจะ
อ่า
หมอสูหมอสูเนี่ยฮะเออ
เรียนสู ใช่ครับแต่พอกลับไปอยู่ผมไปใช้ทุนเลือกไปใช้ทุนที่ที่ชายแดนที่ที่จันทบุรี นะครับนั้นชายแดนนี่มันส่งเข้ามาที่โรงพยาบาลจังหวัดลำบากมาก
อืม
งั้นเคสที่คลอดทั้งหมดนี่ผมต้องผ่าตัดคลอดทั้งผ่าตัดทั้งทำคลอดด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ค่ะ
นะครับรู้เลยว่า มันด่วนมาก
อืม
คำว่าด่วนมากหมายความว่ากำลังนั่งกินข้าวอยู่ถ้าห้องคลอดบอกว่าหมอมีเคสด่วนปุ๊บต้องวิ่งฮะ
มาแล้ว
โอ
อืม
เพราะงั้น้เด็กข้างในอาจจะตายทันทีเสียชีวิตทันทีเนี่ยนะครับและเรื่องใหญ่มากอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
ครับเรารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเราสงสัยแก่ๆคงจะวิ่งอย่างนี้ไม่ไหวแน่เลยนะ
อืม
ก็เลยหันมามองที่
อืม
field อื่นบ้างนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องเลือกเป็น
อืม
field ที่มีผ่าตัดนะครับก็เลยตัดสินใจว่างั้นน่าจะเป็นตามั้ง
อืม อืมค่ะ
อะไรครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าคุณหมอเป็นหมอสูมาก่อน
ยังเลยฮะแต่ว่าในฐานะเป็นแพทย์ทั่วไปในยุคนั้นนะฮะยุคยุคผมเนี่ยฮะจะต้องผ่าตัดแบบ
อ๋อ
ทุกอย่าง
สู ได้หมดผ่าตัดได้หลายอย่างครับ
ทำได้หมดเลยโอ้
ผ่าตัดผ่าตัดกระเพาะอาหารทะลุผมก็ทำได้ตอนนั้นนะฮะตอนที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนตอนนั้นต้องทำได้หมดขาเลื่อยขาระเบิดตอนนั้นอยู่
โห เออ
อืม
ชายแดนเขมรนะฮะ
ก็อยู่ชายแดนนะคะ
อยู่ในชายแดนติดกับเขมรว่าต้องตัดขาทหารพรานตัดขาอะไรกัน
อืม
สมมติคุยคุยกันในอีกห้านาทีข้างหน้าเนี่ย จอมขวัญจะคลอดลูกเนี่ยคุณหมอก็ผ่าตัดได้ได้เลยนะตอนนี้ก็ยังได้ใช่ไหม
ได้ครับบนแท็กซี่ ได้ฮะได้ฮะ
มันไม่ลืมนะของแบบนี้ไม่ลืมนะฮะ
จริงๆก็เหมือนขี่จักรยานฮะอาจจะยังช้านิดหน่อยแต่ว่า
อ๋อ
อย่ากลัวคุณหมอลืมค่ะกังวลว่าดิฉันจะตั้งครรภ์ดีกว่าค่ะ
ครับ
สมมติ สมมติ แต่กว่าจะมาเป็นคุณหมอพรเทพได้ปัจจุบันนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ชีวิตยากลำบากมาก
อืม
ครับ
คุณหมอถ้าย้อนกลับไปแล้วเนี่ยมองปัจจุบันนี้แล้วมองย้อนกลับไปนึกถึงความยากลำบากอะไรที่มันมันอยู่ในความทรงจำตลอดเวลา
กับเป็นความทรงจำที่ที่อาจจะดู หลายคนบอกว่าอาจจะไม่ลำบากมากนะแต่จริงๆผมรู้สึกว่าในช่วงชีวิตนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งที่เราขาดผู้นำครอบครัว
อืม
ค่ะ
ผมเป็นลูกคนจีนเนี่ยนะครับครอบครัวเป็นฐานะปานกลางพ่อเป็นแค่ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า
ครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นแม่บ้านที่ช่วยกันอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
แม่มีลูกสี่คน แต่วันหนึ่งนะคุณพ่อที่เป็นตัวหลักของบ้านนะครับท่านป่วยเป็นมะเร็งตับ ซึ่งในยุคนั้นหมอบอกเลยว่าอยู่ได้หกเดือนตอนนั้นผม
อืม
ครับ
ยังเรียนแค่มสามอยู่เลยฮะนะครับแล้วน้องมีน้องอีกอีกอีกตามมาอยู่อีกสองคนอะไรเงี้ยฮะนะครับ
อืม
ตอนช่วงนั้นก็พอพ่อเป็นมะเร็งตับ นะครับช่างที่เคยทำงานร่วมกับพ่อก็ลาออกกันไปหมดเลยฮะ
อืม
อืม
พอไม่มีงานฮะพอไม่มีงานชีวิตตอนนั้นก็ลำบากนะครับผมจำได้ว่าผม
อืม
ต้อง เหมือนกับต้อง บางมื้อผมไม่ได้ทาน
โอ้
อ๋อ
ผมต้องกิน
อดมือกินมือ
กินอ่าเพราะว่าชีวิตมันคือต้องให้น้องด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ยังนึกถึงอันหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเราซื้อเกี๊ยวน้ำมาสิบบาท
อืม
นะครับเกี๊ยวน้ำกินสิบบาทนะครับก็พี่น้องหมดสี่คนนะคุณแม่ ผมได้กินเกี๊ยวตัวหนึ่งกับข้าวจานใหญ่ๆเกี๊ยวหนึ่งตัว
ค่ะ
อืม
กับข้าวจานใหญ่ๆราดน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยฮะก็กินให้อิ่มไว้ก่อนครับ
ให้อิ่มไว้ก่อน อืม
ก็ชีวิตนั้นก็ลำบากพอสมควรนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าตอนนั้นคือรู้สึกมากคือเห็นสภาพคุณพ่อ
อืม
นะครับแล้วก็มีคนก็มาหลอกคุณพ่อเนี่ยฮะคือบอกว่าเนี่ยไปกินยาหม้อไหมกินยาต้มไหม นะคุณแม่ก็พาผมไปหา เหมือนหมอผีคนหนึ่งไงฮะเขาก็เอายาต้มมาหม้อละหมื่นฮะยุคนั้น
โอ้โห
หมื่นแพงมากฮะนะครับไปเงี้ยฮะเสียเงินเกือบแสนฮะด้วยความที่ว่าอยากคุณพ่อหาย
อะไรก็ได้ขอให้หาย
อยากให้พ่อ
ถูกต้องสุดท้ายแล้วเขาก็ยังมาบอกอีกนะว่าพอพ่อผมใกล้จะเสียชีวิตเขาบอกเขายังมาบอกอ่ะให้คุณพ่อไปทำบุญซะเผื่อจะทำบุญนี่จริงๆเขามาเรียกอีกหลายพันค่าทำบุญผมฟังโอ้โหมันเป็นกระบวนการอย่างมาก
อืม อืม
ก็เลยเป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รู้สึกเลยว่าถ้าสักวันหนึ่งเราเรา เราเรียนรู้แล้วเรามีความรู้ที่ดีพอเนี่ยฮะเราก็อยากจะบอกคนต่างๆว่าบางอย่างเนี่ยให้คิดไตร่ตรองดีก่อนนะครับไปหมดอย่างเงี้ยบางทีเสียดายซึ่งผมก็เรียนรู้มาแล้ว
อืม อืม
พอหลังจากหมดพ่อนี้ไปก็คือชีวิตก็ลำบากมากขึ้นเพราะเงินมันไปทุ่มตรงนั้นเยอะ
อื
นะครับ
ม
คุณหมอแต่เห็นที่ตอนเข้าก่อนที่เราจะมาคุยกับคุณหมอบอกว่าคุณพ่ออยากให้คุณหมอเนี่ยเรียนหมอ
ใช่ครับก็เป็นความใฝ่ฝันของคนจีนในยุคนั้นนะฮะนะครับว่าอยากให้ลูกได้เรียนแพทย์
ค่ะ แล้วลูกอยากเรียนไหมคะตัวคุณหมอเองนะอยากไหมคะ
จริงๆ จริงๆถามว่าตอนนั้นนะยังยังไม่ค่อยรู้นักนะฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าถามว่าย้อนกลับไปณวันนี้ก็ดีใจฮะผมรู้สึกว่าผมมาถูกทาง
ค่ะ
อืม
เหตุผลอยู่สองสามประการนะครับประการแรกวันหนึ่งเนี่ยผมเดินไปที่เป็นแพทย์แล้วตอนนั้นเป็นแพทย์แล้วนะฮะแต่ว่าก็เดินไปห้างจะไม่ได้ห้างบิ๊กซีโลตัสอะไรธรรมดาเนี่ยแต่งตัวธรรมดาไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปถึงปุ๊บเขาบอกคนคนขายของบอกเป็นหมอใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ผมบอกให้รู้ได้ยังไงฮะ
ทำไมอะ
อืม
บอกหน้าให้
หน้าฟ้อง
หน้าฟ้องผมเลยเหรอโอ้โหหน้าเราให้ขนาดนั้นเลยแสดงว่าเรามาถูกทาง แต่ไม่จริงฮะจริงๆอันประเด็นประเด็นอื่นคือว่าผมรู้สึกว่าผมชอบมัน
ค่ะ
นะครับเป็นอาชีพที่เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเขาจริงๆ
อืม
ค่ะ
เราทำฝันในบางอย่างที่เราช่วยเรารู้สึกว่าเราเคยเจอคุณพ่อที่เราต้องโดนคนอื่นหลอกแล้ววันนี้เราก็เข้าไปช่วยอย่างอื่นๆที่เขามีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
นะฮะหลายคนมาปรึกษาผมผมว่าโอ๊ยทำอย่างนั้นสิอย่างนี้สิอะไรเงี้ยเราได้ให้คำปรึกษาได้รู้สึกเรามีความสุข
อืม
ค่ะ